ครับ FC ครับผม วันนี้ผม IZE USED CAR นะครับ มีรถดีๆมานำเสนอ 1 คันนะครับสำหรับสายประหยัดสายคนงบน้อย และอยากได้ที่รถที่ใหม่อึดถึกทน และได้รับความนิยมของคนไทยแต่ช้านานยันปัจจุบันนะครับผม กับคันนี้นะครับ แบรนด์จาก Toyota เป็น Toyota Soluna Vios ตัวท็อปสุด 2 มือในเล่มญาติกันไม่เคยติดแก๊ส สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เป็นรถสีน้ำตาลนะครับ หรือสีอิฐเดิมจากโรงงานนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ได้ดิสเบรก4ล้อ แอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับผม ไมล์ดิจิตอลนะครับผม และที่สำคัญคันนี้เปลี่ยนจอ Android มาให้เรียบร้อยพร้อมกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับผม สวยงามนะครับ เอาไปก็ใช้งานกันได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ยางก็ใหม่นะครับผม สีสันโดยรวมยังสวยงาม มีเพียงริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม ไมล์เป็นดิจิตอลนะครับผมนี่นะฮะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน คันนี้มีความพิเศษด้วยนะครับ เจ้าของเดิมใส่โช้คแต่งสามารถปรับสูงต่ำเป็น strut ปรับเกลียว ปรับหนืด ปรับค่าแข็งของ โช้คได้ด้วยนะครับผม และ ไฟหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาไปถือว่าใช้งานกันอย่างเดียว ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็ม มาดูส่วนภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมนี่นะฮะ มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับผม เบาะหนังดำจากโรงงาน ถือว่าเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดี มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานบ้างทั่วไปเล็กน้อยนะครับผมนี่นะฮะต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาไมค์มาอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผม ด้านท้ายเป็นเบาะหนังสภาพยังดีนะครับผมสวยๆงามๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ กว้างขวางนั่งสบายไปกันได้4-5 คนสบายๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างไม่มีดังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายบ้างนะครับผม ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะสายพ่อค้าแม่ขายเนี่ยขนของค้าขายตลาดนัดสบายๆเลยนะครับ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับเนี่ยนะฮะไม่มีการแต่งแต่อย่างใดนะครับ น็อตฝาท้ายไม่เคยขยับเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ สวยงามนะครับ หลุมอะไหล่สวยงามนะครับแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ กุญแจมีแบบรีโมทให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะครับ สติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสวยงามนะครับผมนี่นะฮะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนได้เมื่อตอนต้นปีนะครับนี่อย่างที่ผมบอกนะครับโช้คเป็นโช้คแต่งนะครับผมของ DZ นะครับสามารถปรับหนืดปรับแข็งปรับสูงปรับต่ำได้เลยนะครับสวยๆงามๆนะครับ ภาษียาวยัน67มีประกันชั้น3ให้ด้วยเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในนะครับผมคันนี้กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Vios นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ จอ มี ตัว Android มาให้ด้วยนะครับ สามารถดู YouTube ดูการ์ตูนนะครับ ให้ลูกให้หลานดูการ์ตูนฟังเพลงได้เลยนะครับ เพียงแค่แชร์ Hotspot นะครับ หรือเป็น Mirror Link นะครับผมนี่นะฮะดู Google Map ได้นะครับ คันนี้ยังมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ชัดสะอาดนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับผม รถคันนี้นะครับเป็น2มือในเล่มญาติกันนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ และที่สำคัญคันนี้เป็นรถปี 2003 ตัว S นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวท็อปสุดนะฮะ Airbag ไมล์ดิจิตอลดิสเบรก4ล้อนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับ เห็นคลิปแล้วอยากได้อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมารับได้ เรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม แต่การส่งทุกครั้งต้องมีมัดจำนะครับ ถ้าไม่อยากมัดจำ อย่างที่เคยบอกนะครับ เรียนเชิญหน้าร้านทดลองขับได้ พาเพื่อนพาช่างมาดูได้นะครับผม ถูกใจค่อยซื้อไป ไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากเรายินดีรับทุกคำติชมนะครับผม ฝาก FC ด้วยนะครับ เราสรรหารถดีๆมาให้ FC ใช้งานกันนะครับผม ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ สภาพผมให้เลยนะครับ1ใน100ได้เลยนะครับ1ใน100ได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ เอาไปก็ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองวิ่งบนถนนให้ดูเลยนะครับ ขับขี่นิ่มเงียบนะครับผม เจ้าของเดิมประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ คันนี้เป็นเพียงแค่รถจับจ่ายใช้สอยจ่ายตลาดของเขาเป็นรถสำรองเขาเท่านั้นนะครับผมไมล์วิ่งมาแค่ 200,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ตามอายุตามปีนะครับผมดีนะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ รีบจับรีบจองนะครับผม หากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ